Peace Revolution ขอดันเด็กไทยเพื่อก้าวสู่เวทีโลกไปกับเรา หากคุณมีทักษะด้านใดด้านหนึ่งดังต่อไปนี้ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี มือโปรด้านการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ตัดต่อ ออกแบบกราฟิกดีไซน์ หรือเขียนเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม JavaScript และ PHP โอกาสนี้กำลังจะเป็นของคุณ หากคุณเป็นผู้มีใจ มีไฟ มีฝัน ชอบการทำงานเป็นทีม รักการพัฒนาตัวเองในทุกรูปแบบ พร้อมเปิดโลกทัศน์และมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิต คุณคือคนที่เราตามหา เพื่อปั้นและดัน สู่การเป็นตัวแทนประเทศไทย ในงานประชุมสุดยอดผู้นำเยาวชนเอเชียแปซิฟิกเพื่อสันติภาพโลก หรือ Asia Pacific Peace Summit 2016 ณ ประเทศญี่ปุ่น สมัครด่วน วันนี้ถึง 31 ธันวาคม สนใจติดต่อ 086 453 3438 091 103 5450 หรือ Line ID WPI Foundation ถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้ศักยภาพในตัวอย่างเต็มที่กับ Peace Revolution